สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ knowledge land ค่ะ topic วันนี้ก็เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เราเองนั่นแหละค่ะ ร่างกายมนุษย์นะคะ เป็นเครื่องจักรที่ชาญฉลาดมากค่ะ เมื่อมีสิ่งผิดปกติจะมีอาการเตือนค่ะ จะส่งสัญญาณเล็กน้อยนะคะ ให้เรารู้ก่อนเลยว่ามีอะไรผิดปกติมีปัญหาอยู่ข้างในร่างกายของเราค่ะ แล้วเราก็ควรที่จะต้องดูแลค่ะ เราแค่ต้องรู้ค่ะว่าแต่ละสัญญาณหมายถึงอะไรเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลถูกค่ะ ในวิดีโอนี้ค่ะ เราก็จะมาให้คุณรู้เกี่ยวกับ ยี่สิบแปด สัญญาณที่ร่างกายของเราจะบอกเรานะคะ แล้วก็อาการที่จะเกิดขึ้นค่ะ หลังจากที่ดูวิดีโอนี้จบแล้ว คุณต้องรู้แน่นอนเลยค่ะว่าร่างกายของคุณขาดสารอาหารอะไร แล้วคุณก็ควรที่จะเติมเต็มด้วยวิตามินและแร่ธาตุอะไรบ้างค่ะ วิตามินและแร่ธาตุเป็นอะไรที่เราจำเป็นที่จะต้องรับประทานอยู่ทุกวันนะคะ เพราะว่าคือสิ่งสำคัญต่อร่างกายของเราค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับร่างกายค่ะ สมัยนี้ทุกคนก็ซื้อวิตามินแร่ธาตุรวมรับประทานเองนะคะ โดยการที่ยังไม่รู้เลยว่าร่างกายของคุณขาดอะไร ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณขาดวิตามินแร่ธาตุร่างกายคุณจะส่งสัญญาณบอกให้คุณรู้เลยค่ะ เราจะมาเริ่มจากเสียงข้อต่อนะคะ เวลาที่คุณนั่งลงหรือขยับยืนขึ้นคุณก็จะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กใช่ไหมคะ จากหัวเข่า อาจจะเป็นเสียงที่ออกมาจากข้อต่อส่วนไหนก็ได้นะคะ ของร่างกายของคุณ เสียงก๊อกแก๊กเวลาที่บิดไปมาหรือขยับค่ะ ถ้าเกิดว่าใช่คุณได้ยินนะคะ ก็แปลว่าคุณขาดแคลเซียมค่ะ แน่นอนค่ะ เรื่องนี้ทุกคนรู้ว่าแคลเซียมสำคัญต่อกระดูกและฟันของมนุษย์เรานะคะ การที่ร่างกายของเราขาดแคลเซียม เราก็มีแนวโน้มสูงค่ะ ที่จะมีปัญหาเรื่องข้ออักเสบค่ะ แล้วเราจะทำยังไงดีคะ ให้เราไม่ขาด คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเสียตังค์เยอะๆ ไปซื้ออาหารเสริมที่มีแคลเซียมค่ะ แค่คุณดื่มนมหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่ทำด้วยนมอย่างเช่นเต้าหู้ ชีส โยเกิร์ต หรือถ้าเป็นคนที่ชอบถั่วนะคะ ก็กินถั่วค่ะ เป็นเนยถั่วก็ได้ค่ะ เพิ่มเข้าไปในอาหารได้เลยค่ะ วิธีง่ายๆเข้าไปอีกนะคะ ก็มีอีกหนึ่งวิธีค่ะ เราจะต้องเอาปูนใสนะคะ ใส่เข้าไปในโยเกิร์ตค่ะ ปูนที่เราไว้ใช้ในการกินหมากอะค่ะ หรือว่าใช้ทำกล้วยบดชีนะคะ ใส่ปูนใสนิดนึงนะคะ ลงไปในถ้วยโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็กินก่อนอาหารค่ะตอนเช้า กินไป สองสาม เดือนนะคะ คุณจะแปลกใจเลยค่ะว่าเสียงก๊อกแก๊กที่เคยมีนะคะ ที่เคยได้ยินมาจากกระดูกของคุณนะคะ หายไปเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณมีอาการเลือดไหลออกจากฟัน หรือเหงือกเวลาที่คุณแปรงฟัน หรือเวลาที่คุณกินอาหาร หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบมีแผลในปากนะคะ ก็เข้าใจได้เลยค่ะว่าร่างกายของคุณขาดวิตามินซีค่ะ โดยส่วนมากแล้วหลายคนก็มักจะมีเลือดออกจากเหงือกทุกครั้งที่แปรงฟันนะคะ ทุกคนก็จะนึกว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครสนใจค่ะ แต่ไม่ได้เลยนะคะ เลือดออกจากร่างกายเป็นอะไรที่เราจะต้องรู้ค่ะว่าทำไม เพิ่มวิตามินซีเข้าไปในร่างกายของคุณด้วยการกินมะขามป้อมค่ะ มะขามป้อมหนึ่งลูกให้วิตามินซีเท่ากับส้ม ยี่สิบ ลูกเลยนะคะ ราคามะขามป้อมก็ไม่แพงค่ะ กินได้สามารถซื้อได้ง่ายด้วยค่ะ มะขามป้อมเอาไปคั้นก็ได้ เอาไปปั่นเป็นน้ำนะคะ หรือกัดกินทั้งลูกเลยก็ได้ค่ะ หรือจะเอาไปต้ม แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เอาไปตากแดดแล้วก็ตำให้เป็นผงก็ยังได้เลยค่ะ เราสามารถที่จะกินมะขามป้อมได้ตลอดทั้ง สิบสอง เดือนทั้งปีเลยนะคะ ไม่มีโทษอะไรค่ะ หนำซ้ำได้วิตามินซีเยอะแยะไปหมดค่ะ อื่นๆที่มีวิตามินซีก็ส้ม ฝรั่ง มะนาว แล้วก็พริกหยวกค่ะ ถ้าเล็บของคุณอ่อนแอชอบแตกแตกง่าย หรือถ้าชอบมีเนื้อออกมาข้างๆเล็บนะคะ หรือถ้าผมของคุณร่วง แห้ง กระด้าง ร่วงก่อนวัยอันควรนะคะ ถ้าเป็นเช่นนั้นร่างกายของคุณขาดไบโอตินค่ะ จะมีแบคทีเรียดีอยู่ในลำไส้ที่ผลิตไบโอตินนะคะ อาหารดิบๆที่เรากินบางครั้งก็จะไปทำลายแบคทีเรียดีเหล่านี้ค่ะ ก็จะทำให้เกิดอาการผลิตของไบโอตินลดลงนะคะ หรือจะไม่มีการผลิตเลยก็ได้ค่ะ นำไปสู่ให้ร่างกายเราขาดไบโอตินค่ะ วิธีเพิ่มไบโอตินก็จะต้องเป็นวิธีที่เราสามารถที่จะบำรุงลำไส้ บำรุงแบคทีเรียดีให้ทำงานได้ดีค่ะ แบคทีเรียดีเราก็จะเรียกกันว่าโปรไบโอติกค่ะ อาหารที่จะดูแลโปรไบโอติกของเราได้ดีก็คือโยเกิร์ตค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ ตอนเช้าพร้อมน้ำตาลทรายค่ะ อื่นๆก็จะมีแตงกวาดองที่กินได้นะคะ น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลค่ะ หรือที่นิยมเรียกกันก็คือ apple cider ค่ะ คุณลองสังเกตเล็บของคุณดูสิคะ คุณเจอจุดสีขาวกลางเล็บของคุณหรือเปล่าคะ ถ้าเห็นแบบนั้นก็คือร่างกายของคุณกำลังขอ zinc หรือสังกะสีค่ะ หลายคนค่ะขาด zinc ในร่างกายจะพบได้มากในคนที่ชอบกินอาหารหวานนะคะ อย่างเช่นขนมเค้กเป็นต้นค่ะ zinc จำเป็นมากค่ะ ไม่ว่าร่างกายจะเป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชายนะคะ zinc คือหนึ่งความจำเป็นเลยนะคะ เพื่อที่จะผลิตฮอร์โมนเพศชายค่ะ ซึ่งแปลว่าถ้า zinc น้อย คุณก็จะมีฮอร์โมนเพศชายน้อยค่ะ เทสโทสเตอโรนคือฮอร์โมนเพศชายที่สำคัญที่สุดของผู้ชายค่ะ มีหน้าที่สำคัญคือการกระตุ้นให้แสดงลักษณะความเป็นชายค่ะ ซึ่งรวมไปถึงเรื่องความต้องการทางเพศ การสร้างเชื้ออสุจิ ปริมาณของหนวดและขนตามร่างกายของเรานะคะ หรือการมีกล้ามเนื้อค่ะ ในผู้หญิงซิงค์ก็สำคัญเหมือนกันค่ะ ผู้หญิงท้องถ้ามีซิงค์น้อยก็จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กในครรภ์ค่ะ เพิ่มซิงค์ในร่างกายก็จะต้องลดขนมเค้กและเพิ่มผลไม้แห้งนะคะ อย่างเช่น ถั่วแอลมอนด์เมล็ดพืช พืชตระกูลถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อสัตว์ตับค่ะ มากันค่ะ มารู้เรื่องเกี่ยวกับวิตามิน บี กันค่ะ หากส้นเท้าคุณแตกบ่อยนะคะ ตาคุณมักจะแดง ช่องทางของริมฝีปากนะคะ ด้านด้านข้างของริมฝีปากอะค่ะ จะขาดบ่อย จะมีหนอง จะมีแผลนะคะ บนปากบนริมฝีปากนะคะ อาการเหล่านี้ก็แปลว่าคุณขาดวิตามิน บี สอง ค่ะ แล้วถ้าเกิดเล็บของคุณมีขีดด้านขวางนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หรือตาคุณเหล่ค่ะ อาการแบบนี้ก็จะแปลว่าขาดวิตามิน บี หนึ่ง ค่ะ บางคนเล็บจะออกเป็นสีเหลืองน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะคะ อาการแบบนี้ก็คือขาดวิตามิน บี สิบสอง ค่ะ ถ้าคุณมีด่างแดงๆ เป็นผื่นแดงๆ อยู่บริเวณจมูก หน้าผาก หรือแก้มนะคะ ก็คือขาดวิตามิน บี หก ค่ะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่จะขาดวิตามิน บี คนส่วนมากจะขาดกันหมดเลยค่ะ ปัญหาผิว ปัญหาผม ปัญหาเรื่องระบบลำไส้ เวลาขับถ่ายนะคะ คนเหล่านี้ก็จะขาดวิตามิน บี ค่ะ ร่างกายปวดเมื่อยง่าย มีความกังวลสูง ซึมเศร้า อาการขาดวิตามิน บี ทั้งนั้นเลยค่ะ สาเหตุหลักของอาการขาดวิตามิน บี ก็คือเลือกอาหารไม่ถูกต้องค่ะ กินพิซซ่า เบอร์เกอร์ ของทอด โดนัท ขนมเค้ก มันฝรั่ง เวเฟอร์ ช็อกโกแลตค่ะ กินเยอะเกินไปค่ะ ต้องหยุดกินสิ่งเหล่านี้นะคะ อ้าว ถ้าหยุดกินสิ่งเหล่านี้แล้วจะไปกินอะไรอะคะ ก็กินแบบนี้ค่ะ กินอาหารที่ทำเองที่บ้านค่ะ ที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของร่างกายของคุณค่ะ ถัดไปนะคะ ก็คือถ้าหน้าคุณซีด เล็บของคุณไม่ค่อยดูเป็นสีชมพูค่ะ หรือริมฝีปากของคุณหมองคล้ำค่ะ อาการเหล่านี้ก็คืออาการขาดธาตุเหล็กค่ะ ไอรอนหรือเฮโมโกลบินนะคะ ธาตุเหล็กกับเฮโมโกลบินเชื่อมต่อกันและกันค่ะ เฮโมโกลบินก็คือสารสีแดงในเม็ดเลือด เป็นโปรตีนที่มีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบนะคะ ทำหน้าที่เลี้ยงออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกายของเราค่ะ เราสามารถเพิ่มธาตุเหล็กได้ง่ายมากค่ะ แครอท บีทรูท ทับทิม ข้าวโพด แอปเปิ้ล เลือด ตับ เครื่องในสัตว์ ไข่แดง ธัญพืช เช่น ซีเรียล ข้าวโอ๊ต จมูกข้าวสาลี่ อาหารเหล่านี้จะเป็นอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงค่ะ การที่เราจะเพิ่มเฮโมโกลบิน เราก็ทำได้เหมือนกันค่ะ การนวดตัวนะคะ ช่วงเวลาที่เราอาบน้ำเราก็นวดไปถูไปถูมานะคะ หรือจะเป็นการออกกำลังกายก็ได้ค่ะ ปัญหาตาค่ะ เล็บขึ้นขลุกขลัก เล็บไม่เรียบนะคะ มองไม่ค่อยเห็นค่ะ อาการเหล่านี้ก็คือขาดวิตามิน เอ ค่ะ หลักๆก็คือมีปัญหาในตับค่ะ เคยคิดไหมคะว่าทำไมหลังจากรับประทานผักเป็นประจำแล้ว บางคนก็จะต้องเผชิญภาวะขาดวิตามิน เอ ค่ะ ก็เนื่องจากตับมีน้ำดีไม่เพียงพอค่ะ ที่จะมาย่อยสลายดูดซึมวิตามิน เอ จากผักได้ค่ะ เพราะวิตามิน เอ สามารถที่จะสลายได้ในไขมัน ดังนั้นคุณจึงควรที่จะใช้น้ำมันสกัดเย็นค่ะ และเนยในอาหารนะคะ ตะคริวนะคะบนร่างกายค่ะ จะเป็นจุดไหนก็ได้ของร่างกายนะคะ จะเป็นขาแขนหลัง ถ้าเป็นตะคริวบ่อยๆนะคะ อาการแบบนี้คือขาดวิตามิน อี ค่ะ คุณควรที่จะนวดตัวคุณนะคะ ด้วยน้ำมันแอลมอนด์ค่ะ คุณสามารถที่จะเอาน้ำมันแอลมอนด์ใส่เข้าไปในนมอุ่นๆ แล้วก็ดื่มก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งอาการนะคะก็คือลิ้นจะเป็นด่างๆสีขาวนะคะ นี่ก็เพราะว่ามีการเจริญเติบโตของยีสต์ค่ะ ของเชื้อรานะคะ สะสมอยู่ในเยื่อบุปากค่ะ เกิดขึ้นจากปัญหาของลำไส้ค่ะ อย่าไปกินยาฆ่าเชื้อนะคะ แต่หันกลับมากินผักเขียวสลัดผลไม้ตามฤดูได้ค่ะ มีเส้นเล็กๆวิ่งตรงลงในเล็บนะคะ ขนตาร่วง มีถุงใต้ตา อาการเหล่านี้ก็คือปัญหาไทรอยด์ค่ะ ต่อมไทรอยด์ควบคุมการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย อุณหภูมิของร่างกาย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ระบบไขมันในเลือดด้วยค่ะ รวมทั้งอารมณ์และก็ความรู้สึกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาของไทรอยด์ก็จะมีการขาดหลายอย่างเลยค่ะ ปัญหาไทรอยด์จะมีมากสุดจะพบมากสุดเลยนะคะ ก็ในผู้หญิงเราค่ะ วิธีการรักษาไทรอยด์ก็มีค่ะ อาหารร้อนๆนะคะ ทำเสร็จแล้วกินเลยค่ะ บวกกับออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ เท่ากับแก้ปัญหาไทรอยด์ได้ค่ะ อะไรที่เกิดขึ้นข้างในร่างกายก็จะเห็นอาการอยู่ข้างนอกร่างกายของเรานะคะ เราแค่จะต้องสังเกตดูค่ะ ร่างกายของเรามีอาการอะไรให้เราดูบ้าง แล้วเราก็แก้ตามจุดไปค่ะ แต่ถ้าเราละเลยปัญหาเล็กๆพวกนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ในอนาคตนะคะ จริงๆแล้วร่างกายของคนเรามหัศจรรย์มากค่ะ สามารถที่จะแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นภายในร่างกายได้ด้วยตนเองค่ะ คุณไม่ต้องตกใจกับอาการที่เกิดขึ้นค่ะ แค่ว่าจะต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ พยายามเพิ่มผักผลไม้เข้าไปในทุกมื้อนะคะ แค่นี้ก็จะสามารถทำให้คุณมีร่างกายที่แข็งแรงได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ